สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับมุกกับช่อง Williemook Productions อีกแล้วนะคะ เอ่อช่วงนี้นะคะก็ห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอไปนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้นะคะมุกก็เอ่อพอมีเวลาว่างมากขึ้นนะคะ ก็เอ่อกำลังกลับมาที่จะทำวิดีโอนะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ ของตัวเองนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะเผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ซึ่งมุกเคยแชร์เกี่ยวกับ การทำวีซ่านะคะ ซี อาร์ วัน นะคะ เป็นวีซ่า ถาวรนะคะ แต่งงานกับชายชาวอเมริกานะคะ เพื่อจะมาอยู่อาศัย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับวิดีโอการสัมภาษณ์อะไรต่างๆค่ะ มุกเคยทำไว้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ มุกก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการทำใบขับขี่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งมุกนะคะก็ ก่อนอื่นนะคะ ขอเท้าความก่อนนะคะ มุกเอ่อ ตอนอยู่ที่ไทยนะคะ มุกไม่เคยขับรถเลยนะคะ เพื่อนๆ ขับแต่มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็คือแว้นไปทุกที่เลยค่ะ ก็คือเอ่อ อยู่ไทยไม่เคย จับรถเอ่อกระบะเลยค่ะ เพื่อนๆ หรือว่ากระบะเอ่อรถยนต์นะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่เคยขับเลยค่ะ ซึ่ง พอเราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เพื่อนๆเอ่อมุกอยู่ที่รัฐฟลอริดานะคะซึ่งแต่ละรัฐนะคะก็จะมีกฎ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดี เอ็ม วี นะคะเพื่อนๆ เป็นเหมือนคล้ายๆขนส่งบ้านเรานะคะ แต่ละรัฐก็คือเอ่อกฎระเบียบจราจรก็จะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าซึ่ง แล้วก็มีในส่วนของเอ่อ อะไรเอ่ย ส่วนของเอ่อการสอบขับนะคะเพื่อนๆ บางรัฐก็จะยาก บางรัฐก็จะง่ายแล้วแต่ เจ้าหน้าที่ที่เขาทำการสอบนะคะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะคะมุกก็จะมาทำการแชร์ประสบการณ์นะคะ ตั้งแต่ตอนสอบข้อเขียนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สอบขับเลยค่ะ ซึ่ง มุกหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะย้ายมาอยู่ที่ฟลอริดานะคะ เพื่อเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆ มุกไม่มีหนังสือนะคะ เขาจะมีเอ่อหนังสือ ดี เอ็ม วี นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมุกจะแปะรูปไว้นะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นเอ่อตามตามนั้นหมดเลยค่ะ ซึ่ง คร่าวๆนะคะที่มุกจำได้นะคะ ก็เอ่อจำน้องที่รู้จักกันนะคะ เขาอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เขาก็บอกมุกว่าเออลองอ่านตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่า handbook นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเอ่อ ไปขอได้ฟรีนะคะ เพื่อนๆเอ่อให้สามีพาไปหรือว่าให้ญาติพาไปก็ได้นะคะ ซึ่งที่ ดี เอ็ม วี นะคะ ซึ่งได้มาฟรีนะคะ เพื่อนร่วมงานของมุกนะคะ เขาก็เอ่อหิ้วมาให้ค่ะ ใจดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งมุกก็อ่านจากตัวนั้นนะคะ แล้วก็เอ่อเราก็อ่านผ่านๆนะคะ ซึ่งมุกภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งมากเนาะ ก็มาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็เหมือนก็ขีดๆไปด้วย ซึ่งมุกก็ไม่รู้ว่าแนวมันจะออกประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ ซึ่ง มุกก็เลยเออน้องที่รู้จักกันนะคะเขาก็บอกว่าเออพี่มุกลองโหลดแอปไหมเออก็จะเป็นประโยชน์มากนะคะเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นแอปเออเดี๋ยวมุกจะใส่ลิงก์ไว้เลยนะคะในใน description นะคะในรายละเอียดใต้คลิปเนาะเพื่อเพื่อนๆจะได้ลองไปทำข้อสอบกันนะคะมันก็ออกมันออกบ้างค่ะเพื่อนๆตามนั้นเลยซึ่ง แอปนี้ก็เหมือนมันก็จะมีแบบเป็นชุดข้อสอบนะคะเพื่อนๆมุกไม่แน่ใจว่ากี่ชุดนะคะน่าจะประมาณสี่สิบชุดไหม เอ่อแล้วก็เพื่อนๆก็ฝึกทำไปนะคะเพื่อนๆที่มุกจำได้ แนวๆเลยก็คือการจอดรถ เอ่อ up hill นะคะแล้วก็การจอดรถเหมือน down hill นะคะเหมือนเอ่อเพื่อนๆต้องจำให้แม่นนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะออกในส่วนของตอนที่เพื่อนๆไปสอบขับด้วยค่ะเพื่อนๆตอนที่เราสอบขับเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามว่า หลังจากสอบเอ่อขับเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะเหมือนยกมาเฉยๆเลยค่ะก็จะถามความรู้เรานะคะแบบถามลอยๆเลยค่ะว่าเอ่อการจอด up hill หรือว่าการจอด down hill น่ะจอดยังไงเขาบอกว่าให้เราอะทำให้เขาดูหน่อยได้ไหมหรือว่าจะอธิบายบอกเขาเลยก็ได้ซึ่งมุกนะคะก็บอกเขาว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวฉันขออธิบายได้ไหม นะคะมุกก็อธิบายบอกเขาซึ่ง ตัวนี้นะคะก็จะออกในส่วนของข้อเขียนแล้วก็จะออกในส่วนของข้อเอ่อ เป็นภาคปฏิบัติด้วยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของกฎจราจรนะคะพวกไฟต่างๆพวก speed limit อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเอ่อ stop sign ต้อง stop แบบไหนแบบเหมือนแบบหยุดแบบไหนต้องเอ่อเหมือนแบบหยุดแบบหยุดหยุดจริงๆแบบเหยียบเหยียบเบรกแบบหยุดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะออกตามนั้นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีในส่วนของเอ่อ การจอดน่ะเยอะแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อ speed เหมือนคล้ายๆเหมือนประมาณว่า speed ในเขตชุมชน เท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของเอ่อพวกป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะในที่มันอยู่ใน interstate นะคะเพื่อนๆเขาก็จะบอกว่าเออป้ายสัญลักษณ์เนี่ยมันมันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะเหมือนสีนี้คือเกี่ยวกับอะไรเหมือนป้ายเตือนหรือว่าเป็นป้ายเอ่อ ทำถนนสีนี้แปลว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือสำคัญมากนะคะก็คือ เอ่อ ข้อสอบมีทั้งหมดห้าสิบข้อนะคะเราจะผ่านได้ประมาณเราจะผ่านเราต้องให้ผ่านได้สี่สิบเราถึงจะผ่านนะคะเพื่อนๆซึ่งเราผิดได้แค่สิบข้อนะคะซึ่งตอนมุกไปสอบอ่ะ มุกก็เตรียมตัว เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะตอบตามความตรงเลยเอ่อตอบตามความเป็นจริงเลยก็คือเตรียมตัวคิดว่าตัวเองมั่นใจว่าเอ่อมันคงจะผ่านนะคะแต่ว่าครั้งแรกที่พี่มุกที่ที่มุกไปนะคะก็คือมุกตกครั้งแรกเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วมุกก็เอ่อมาเตรียมตัวนะคะซึ่งมุกก็ใช้เอ่อ แอปที่มุกว่าค่ะเพื่อนๆก็ใช้ในการแบบทำวนไปนะคะเหมือนผ่านแล้วก็ทำวนไปเหมือนให้มันจำอะค่ะแล้วก็เอ่อถ้าภาษาอังกฤษใครเก่งกว่ามุกนะคะก็น่าจะจำเร็วกว่ามุกเองค่ะแล้วก็มีในส่วนของเอ่อ ก็มาทำลองทำนะคะทำวนไปจนกว่าจนกว่าเหมือนจะจำขึ้นใจค่ะเพื่อนแล้วก็ ไปสอบนะคะครั้งที่สองมุกก็ไปสอบจองแบบกระทันหันนะคะซึ่งวันนั้นมันเป็นวันหยุดมุกได้หยุด เฉยเลยค่ะแต่ว่า ดี เอ็ม วี เขาไม่ได้หยุดก็เลยเออ มันเป็นเหมือนแค่ไปสอบ ครั้งแรกก็คือไม่ผ่านตกไปประมาณหนึ่งคะแนนนะคะแล้วก็ครั้งที่สองมุกผ่านก็คือกรี๊ดลั่นเลยค่ะเพื่อนๆมีแต่คนมองเลยค่ะว่าทำไมถึงดีใจขนาดนั้นพอหลังจากนั้นนะคะ ประมาณหลายเดือนเลยค่ะเพื่อนๆประมาณสามเดือนไหม สามสี่เดือนเพราะว่าช่วงนั้นมุกยุ่งมุกก็ไม่ค่อยได้สอบขับมุกเอ่อก็ก็ถึงได้มาหัดขับรถแบบจริงจังนะคะเพราะว่าสามีก็คือเอ่อต้องเดินทางไปนอกเมืองที่จะทำงานนะคะซึ่งการเดินทางที่มุกอ่ะจะเดินทางไปทำงานนะคะมันลำบากมากจะลาจะโทรมันก็จะยากไปหมดอะค่ะซึ่ง ที่นี่นะคะที่ฟลอริดาที่มุกอยู่นะคะมันเป็นแบบเมืองเล็กๆมันไม่ค่อยมี Uber ค่ะซึ่ง จะจะไปจะกลับนะคะครั้งละยี่สิบเจ็ดเหรียญค่ะเพื่อนๆมันราคาสูงมากเลยนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยเพื่อนๆลองลองคูณกับ เอ่อตอนนี้เรทไทยบาทเท่าไหร่นะสามสิบสองบาทนะคะซึ่งราคาสูงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไหนจะไปแล้วไหนจะกลับด้วยนะคะแล้วก็ มุกก็เลยตัดสินใจก็หัดขับรถจนได้อะค่ะแล้วก็ไปสอบทำใบขับขี่แล้วก็ วันที่ไปสอบใบขับขี่นะคะเอ่อเป็นสอบเรียกว่าสอบภาคปฏิบัตินะคะมุกก็ซ้อมจนแบบจนได้ค่ะซึ่งอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาในส่วนของภาคปฏิบัติกันค่ะโอเคภาคปฏิบัตินะคะ เขาก็จะให้เราน่ะขับอยู่ที่ความเร็ว เอ่อยี่สิบ เอ่อ ประมาณยี่สิบนะคะเพื่อนๆซึ่ง ครั้งเอ่อเราก็จองเขาจะถามว่า มาทำอะไรเขาก็จะขอให้เรามีพวกประกันรถต่างๆนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะห้ามลืมพวกประกันรถนะคะ คู่มือไอเกี่ยวกับคู่มือต่างๆรถที่เราขับนะคะเพื่อนๆให้มีครบทุกอย่างนะคะแล้วก็มีเอกสารสำคัญของเราพวกเอ่อเลขเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอส เอส เอ็น พวกใบกรีนการ์ดของเรานะคะแล้วก็เอ่อเป็นใบ permit นะคะที่เราได้ก่อนหน้านั้นเป็นใบเอ่อ อนุญาตขับนะคะอนุญาตหัดขับรถก็คือเขาเรียกว่า permit นะคะของที่นี่ซึ่งเราเอาใบตัวนั้นไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอ่อ บอกแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราอ่ะไปจอดรถในช่องที่เขาจะเขียนว่าเป็นช่องสำหรับคนที่มาเอ่อสอบภาคปฏิบัติจอดแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็เอ่อ บอกว่าเออเธอไปจอดช่องนี้นะเดี๋ยวฉันจะตามเธอออกมาซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาเอ่อเป็น examiner ค่ะเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ที่เป็นนั่งกับมุกอะค่ะเขาก็ เป็นคนน่าจะเป็นคนเอเชียค่ะ น่าจะเป็นไม่ใช่คนมุกไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนชาติอะไรนะคะ มุกก็ไม่กล้าถามเนาะซึ่งเขาเป็นคนเอเชียตอนแรกมุกเห็นแล้วมุกดีใจมากมุกอะคนเอเชียด้วยกันเนาะเขาก็จะมีความช่วยเหลือกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ มุกก็ไปจอดเขาก็มานั่งนะคะเขาก็บอกว่าเออลองถอยรถมาซิแล้วก็เลี้ยวไปเอ่อ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะขับตามเขาบอกนะคะนี่เธอขับด้วยเอ่อความเร็วเอ่อประมาณนี้นะยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเอ่อแล้วก็ขับวนไปตามที่เจ้าหน้าที่บอกเลยค่ะ ก็ทำตามทุกอย่างเลยนะคะเอ่อมุกจำได้ว่าขับไปสักพักหนึ่งนะคะเขาก็จะบอกว่า ขับไปด้วยเอ่อระยะความเร็วเท่านี้เท่านี้แล้วก็ไปที่แบบ completely stop นะคะเหมือนแบบ แบบไปจอดกระทันหันนะคะก็เพื่อนๆไม่ต้องจอดแบบ เหมือนแบบหยุดแบบนุ่มนวลนะคะเพื่อนๆต้องแบบแจมเบรกนะคะเหมือนแบบปุ๊บเนี่ยค่ะต้องแบบจอดแบบนี้เลยแบบหัวโยกค่ะเจ้าหน้าที่แบบหัวโยกเลย เพราะว่ามุกไปดูรีวิวของช่องต่างชาตินะคะเขาบอกว่าอย่าจอดนุ่มนวลนะคะเหมือนแบบสมมติว่าเขาให้หยุดเหมือนคล้ายๆเหมือนจำลองสถานการณ์คล้ายๆเหมือนประมาณว่า เออถ้าเหมือนเกิดเหตุฉุกเฉินเหมือนอะไรตกไป อะไรสักอย่างฉุกเฉินนะคะแบบ เราสามารถจอดมีสติจอดได้ทันกระทันหันไหมทันทีไหมซึ่งมุกไปดูเอ่อรีวิวจากอีกช่องหนึ่งมานะคะเป็นแบบช่องต่างชาติทีนี้มุกก็ได้เป็นแนวทางเขาก็บอกว่าให้จอดกระทันหันก็คือต้องจอดเลยเขาบอกหยุดมุกก็แบบขับไปสักพักหนึ่งก็หยุดเลยหยุดหัวเราก็โยกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเขาบอกว่าเออลองไปที่เขาเรียกว่า three point turn นะคะเพื่อนๆเราก็ขับไป เพื่อนๆอย่าลืมนะคะไปซ้อม three point turn เยอะๆนะคะสำหรับคนที่เป็นแล้ว ก็ดีไปค่ะแต่ว่ามือใหม่นะคะต้องซ้อมเพราะว่ามุกซ้อมเยอะมากค่ะเพื่อนๆตอนซ้อมขับอะค่ะแล้วก็ไป three point turn เขาก็จะบอกให้ three point turn เสร็จปุ๊บกลับมาเขาก็ให้จอดมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเสาที่มันเป็นเสาสีส้มอะค่ะเขาก็บอกว่าให้ไปจอดในซองตรงนั้นมุกก็เข้าไปจอดในซองตรงนั้นเออเธอลองถอยซิแล้วเขาก็เหมือนแบบ อยู่ๆเขาก็ pop up ขึ้นมาเขาก็จะให้เราหยุด สักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าเออเธอลองเออ จำลองเหตุการณ์ที่มุก ยกไว้ตอนต้นนะคะเกี่ยวกับแบบจอดรถ uphill กับ downhill ต้องจอดแบบไหนเธอจะโชว์ฉันหรือว่าเธอจะอธิบายบอกฉันก็ได้ฉันไม่เอ่อ เอ่อ which one is okay for you เอ่อก็เลือกมาเลยค่ะเพื่อนๆซึ่ง มุกก็เลือกอธิบายบอกเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็บอกว่าอืมโอเคเขาก็เลยว่าเออลองขับรถวนออกไปแล้วก็ เอ่อ ไปจอดที่เดิมนะแล้วเขาก็บอกว่าแล้วมุกก็ไปจอดนะคะแล้วเขาก็บอกว่าแต่เขาก็ไม่ได้แบบ ชวนคุยอะไรนะคะเพื่อซึ่งเอ่อเจ้าหน้าที่บางคนนะคะก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นนะคะที่มุกดูรีวิวมาแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เอ่อนั่งกับมุกนะคะเขาไม่ได้ชวนคุยนอกเรื่องอะไรค่ะเพื่อนๆก็แค่ทำตามจบแล้วก็ไปจอดเขาก็บอกว่าเออเธอตามฉันเข้าไปข้างใน ดี เอ็ม วี นะในออฟฟิศมุกก็ตามเข้าไปแม่ย่ามุกนะคะเป็นคนส่งไปนะคะ เออแกก็ถามว่า แกก็แบบเป็นกำลังใจให้นะคะแกบอกว่าเออผ่านไหมผ่านไหมมุกก็บอกว่ามุกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วมุกก็เข้าไปตามเจ้าหน้าที่เข้าไปค่ะเขาบอกว่าอืม แล้วก็เขาก็เรียกชื่อนะคะมุกก็เข้าไปเขาบอกว่าเออผ่านแล้วนะจ่ายค่าธรรมเนียมมุกก็เลยแบบงงมองหน้ากับแม่ย่าบอกว่าเออผ่านแล้วเหรอเออโอเคเท่าไหร่เหรอค่าธรรมเนียมมุกก็ให้ เอ่อบัตรเข้าไปแล้วก็เออเซ็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็บอกว่าเออ ที่อยู่อะไรเงี้ยก็เสร็จสรรพค่ะแล้วก็ เออลืมบอกไปนะคะตอนต้นเขาก็ให้เราถ่ายรูปตั้งแต่ตอนต้นก่อนที่เราจะออกไปเอ่อ เอ่อสอบภาคปฏิบัตินะคะเพื่อนๆซึ่งประมาณนี้ค่ะซึ่ง มุกเพิ่งได้ใบขับขี่ใบซึ่งได้ใบขับขี่มา เพิ่งได้มาประมาณสองเดือนไหมประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆมุกได้ประมาณเดือน ไม่ถึงสองเดือนค่ะเพื่อนๆมุกจำเอ่อภาคปฏิบัติได้มากกว่าข้อเขียนนะคะซึ่งมุกคิดว่าวันหนึ่งนะคะที่มุกได้ใบขับขี่แล้วขับได้ขับแล้วซึ่ง เริ่มจากศูนย์ค่ะเพื่อนๆไม่เคยขับรถเลยแล้วก็เอ่อ ถ้าได้แล้วก็คือจะออกมารีวิวนะคะเป็นการให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ซึ่งเอ่ออาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะคะซึ่ง มุกก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะไม่มากก็น้อยค่ะเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ มารับชมจนถึงตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกับมุกได้นะคะ มุกยินดีมาพูดคุยกับเพื่อนๆค่ะถ้า มุกผิด เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ